ครับสวัสดีครับมื้อนี้พามาเรียนว่าวจุฬาเลยครับนี่ ขนาดเมตรห้าสิบเซนลมบ่ค่อยแห้งปานใดครับ มารอลุ้นกันครับว่าลมบนที่มีบ่ พอไป หมุนอ่าหมุนธนูหมุนธนู หนึ่งสองสาม อ๋อมีลมบนอยู่ครับ แต่ธนูบ่ดังครับ แบบนี้นะครับ ลมบ่ค่อยแห้งกว่าไหนเด้อครับ เราก็เริ่มสิอยู่ลมยาวด้วยครับ ใช่ละ โทรศัพท์กูอยู่ไสปะ ลมบนบนลมบนบ่ค่อยแห้งมาเลยครับนี่ นี่เห็นว่าวบ่ครับ เมตรห้าสิบเซนครับ สูตรเปิดช่องของบ่าวเจ๋งคนอุบลครับผม ลมตอนนี้อยู่ที่สิบสิบกิโลเมตรครับ เสือกมึงอย่าปล่อยในเดียว กำลังขึ้นถึงลมบนอยู่ครับตอนนี้กำลังปล่อยเสือกอยู่แต่รอน้องมาจับกล้องไงก่อนไหนๆมาจับกล้องไงดูไหน มาถ่ายให้ดูจับกล้องไงดู เรากำลังถึงลมบนแล้วครับตอนนี้ นี่ครับผมเสือกกำลังแบบปล่อยอยู่ครับ ไผ ผู้ใดเฝ้า เอา เฝ้าแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนี่จับไปก่อนนี่ตั้งไทยก่อนเออใกล้แล้วเดี๋ยวก็หยุด ปล่อยเสือกก่อนแป๊บนึง นะครับเดี๋ยวครับกำลังอยู่ปลายเสือกครับผม ซุ่มๆเข้าไปใกล้ๆว่าวกันเลยนี่ ท่านเห็นว่าวลมบ่ใครคักตรงไหนครับกำลังมา ท่านในคำอะไรครับบรรยากาศหกโมงนิดๆครับตอนนี้ เนี่ย มาแล้วครับ
แต่ว่าขึ้นง่ายเนาะอ้าย ลำนี้
เป็นไงบ่
อื้อ แล่นเที่ยเดียว
เจ๊เดียวยังมาทำว่าแล้วนี่ ขันมีลมขอให้มีลมมาเนี่ย
บ่ได้แล่นไกลพร้อม
อืม เนี่ยมันรอลมอยู่เลยตอนนี้เห็นว่าลมมันนิ่งกว่านี้ เสือกกำลังในในกว่าตอนนี้
ฮะ
เสือกในในกว่า เสือกเขาปล่อยท่านไหล เส้นถึงลมบนปานนี้ เนี่ยนี่เริ่มถึงลูกมาแล้วน้อง
เด้ เสียงกำลังมา
แมน เดี๋ยวไปอีกกัน ไปอีกได้ นี่ครับ ไปวัดไปบ้านกี่นะปัจจุบัน เดี๋ยวเด็กๆมาฟังเสียงธนูนะครับ ฝากติดตามมาด้วยครับผมแค่นี้ก่อนครับพี่ไปได้เลย กดหยุดเลยบันทึกเลย